สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องธนวัฒน์ Channel ครับ คลิปนี้ผมก็จะมานำเสนอเทคนิคในการปั่นผ้าเราครับ อย่างเราทำงานมาครับ เย็นมาเราก็อาบน้ำแล้วก็ซักชุดที่เราทำงานไปในตัวด้วยครับ เพราะว่าจะเป็นการแบ่งเบาภาระในวันหยุดเรานะครับ ทุกคนวันหยุดเราจะได้พักผ่อน แต่เราต้องมาซักผ้าทีละเยอะๆแบบนี้ครับ ก็ทำให้เรา วันหยุดเราเป็นวันหยุดที่ ไม่มีความสุขนะครับ แต่คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการปั่นผ้านะครับ ข้อดีของการซักมือก็คือ เราซักทุกวันเราก็ไม่ต้องไปเหนื่อยซักทีเดียวเยอะๆนะครับ แต่ข้อเสียก็คือเวลาเราซักแล้วเราไม่มีเครื่องปั่นก็ทำให้ผ้าเรา บางครั้งก็ไม่แห้งนะครับ เพราะว่า เราเข้าสู่หน้าฝนนะครับ ก็ฝนตกก็อากาศชื้น ครับก็จะทำให้ผ้าเราไม่แห้งครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเทคนิคนะครับ ในการปั่นผ้านะครับ โดยไม่ใช้เครื่องซักผ้าครับ นี่นะครับตัวช่วยที่ว่าเราก็เป็นถังปั่นผ้าเราครับ เป็นปั่นของผ้าถูพื้นเราครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้กันเลยนะครับ วิธีการทำนะครับ เราก็จะนำผ้าเราใส่ไปเลยนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็จะ ปั่นนะครับ นี่ครับ ครับก็จะเห็นว่าผ้าเรานะครับก็ แห้งนะครับ ก็เป็นการปั่นผ้าที่เราไม่ใช้เครื่องซักผ้านะครับ เราก็จะใช้ ถังปั่นของ ไม้ถูพื้นเราครับ ก็ประสิทธิภาพก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเครื่องซักผ้านะครับ ก็เป็นการปั่นผ้าที่ ไม่เยอะนะครับอย่างชุดหนึ่งครับ2ชุด3ชุดก็ได้อยู่นะครับ นี่ครับผ้าเราก็หมาดแล้วนะครับ เราก็สามารถเอาไป ตากนะครับ ก็ไม่กี่ชั่วโมงก็แห้งนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่2ตัวดูนะครับ จะได้หรือเปล่า2ตัวก็จะลำบากหน่อยนะครับ ก็ใส่ทีละตัวได้ นี่ครับก็สามารถใส่ได้ทีละตัวนะครับ เพราะว่าเราซักมือเราก็ไม่ได้ซักเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกท่านครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ